เอาละค่ะ ผู้ที่ได้รับรางวัล ดารานำชายเมขลามหานิยมแห่งปี ได้แก่ ใครคะณเดชน์คูกิมิยะค่ะจากละครเรื่องธรณีนี่นี้ใครครองค่ะ
ใครครับ
ถือว่าผลงานการแสดงของทั้งสองท่านนะคะเป็นที่ชื่นชอบของประชาชน
ใช่ครับ
อย่างสูงที่สุดเลยนะคะ
ยินดีด้วยนะครับสำหรับณเดชน์นะครับสำหรับดารานำชายเมขลามหานิยมแห่งปีครับ รับรางวัลจากท่านรองสมุหราชองครักษ์ประธานในพิธีพลเอกณพลบุญทัพครับ ขอเสียงปรบมือกับณเดชน์ คูกิมิยะด้วยครับ
แล้วมาฟังความรู้สึกจากณเดชน์สักนิดหนึ่งนะคะขอเชิญด้านนี้เลยค่ะ
เชิญครับ
ครับ ก่อนอื่นก็ต้องสวัสดีนะครับผม แขกผู้มีเกียรตินะครับรวมถึงทุกๆท่านที่อยู่ที่นี้นะฮะ ก็สำหรับรางวัลนี้นะครับเมขลามหานิยมนะครับก็ต้องบอกว่า อาชีพนักแสดงนะหรือว่าศิลปินเนี่ยเป็นอาชีพที่ เป็นมหาชนอยู่แล้วนะครับผมผมหวังว่ารางวัลนี้ก็จะเป็นอีกรางวัลหนึ่ง ที่เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยเป็นกำลังใจให้กับนักแสดงศิลปินทุกคนด้วยแล้วกันครับผมขอบคุณมากครับ
ยินดีด้วยนะครับวันนี้ได้คู่เลยนะครับแฟนๆของณเดชน์ญาญ่าอยู่ไหนขอเสียงหน่อย และขอเชิญผู้ได้รับรางวัลนะครับ ทุกๆรางวัลนะครับด้านบนเวทีเพื่อให้เกียรติถ่ายภาพนะครับในช่วงท้ายของการประกาศผลรางวัลเมขลาครับขอเชิญ